ชีวิตมันยากลำบาก เจอปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้
จากที่ได้พบอาจารย์แล้วพี่ได้อะไรจากอาจารย์บ้างครับ
ก็ได้แนวทางที่เราคิดว่าเราลังเล ๆ อยู่ เราอยากจะทำอะไรเหมือนปีเนี้ย เราตัดสินใจว่าจะทำนั้นทำนี้กับลูกคนนี้ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นสิ่งที่เหมือน มันเป็น Model แล้วมันไม่ใช่เหมือนลักษณะเหมือนแบบ เป็นการที่ไปงมงายไปอะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ มันเหมือนใช้ตรรกะ ใช้วิทยาศาสตร์ ใช้อะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะ มารวมกัน ซึ่งเราก็ มี เขาเรียกว่าอะไร เราเป็นคนไม่ได้ยึดติดกับอะไรอะค่ะ ก็คือเป็นคนแบบกลาง ๆ แล้วก็จะมองเหมือนชี้แนวทางให้เราอะค่ะ
อืม
เขาเรียกอะไร สร้างความมั่นใจเนาะ
ครับ
แล้วก็ มันอุ่นใจ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวที่ว่า เออ เราแบบจะทำเดินตาม มันก็
เนี่ย
คือลักษณะของอาจารย์เนี่ย ถ้าเรามามองแล้วเหมือนอาจารย์บอกว่าจะมาปูพื้นฐาน สิ่งที่ Model ที่อาจารย์ทำอะค่ะ ก็คือถ้าทุกคนเริ่มทำ อาจารย์บอกว่าเริ่มแรกมันก็คือคู่ครองใช่ไหมคะ ถ้าคู่ครองไม่ดีก็ไปแก้ที่ลูก ก็คือแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เราก็คือจุดเริ่มต้นก็คือคู่ครอง แล้วก็ตั้งแต่ลูกตั้งแต่เกิดเด็กเกิดเลิกเกิดอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทุกๆคนในประเทศไทยหรือในโลกใบเนี้ยทำตาม Model ของอาจารย์น่ะ มันก็เป็นสิ่งที่นั่นแหละเขาเรียกว่าการสร้างโลกอะค่ะ คือคนเราเหมือนกับว่าทำดีให้ตัวเอง
อืม
ทุกๆคนคิดแบบเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่ร้ายเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือ
อืม มีแนวทาง
มันเหมือนเป็นหลัก ใช่ มันเหมือนเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไปงมงายอะไรแบบเนี้ยค่ะ คิดว่า
อืม
นี่แหละ ถ้าทุกคนมีกลุ่มมีอะไรที่ว่าทำเหมือนกันน่ะประเทศเราอะ คิดว่าประเทศเราคิดว่าจะไปได้ดีเนาะ
อืมขอ
ก็ขอบคุณมากเลยที่ได้มีโอกาส ต้องขอบคุณพี่ตุ้มที่ทำให้ได้เกิดวันนี้
อ๋อ
แบบเหมือนกับเขาเรียกว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงอะค่ะ
อืม ครับครับ
เขาเรียกว่าจัดสรรมาแล้วเนาะงั้นก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ ครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ค่ะ
หลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไป ได้